เอาอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย นะครับ พาพี่น้องตกปลาตอนเที่ยงครับ พักเที่ยง ปลายางครับ เดี๋ยวมั่ง แดดร้อนดีนะ คันเบ็ดนะ คันเบ็ดแต่มาใส่สปิน พอรอกเบ็ดผมไม่มี หยดน้ำก็ไม่มี ตีไม่ค่อยเป็นด้วย เบื่อมันฟูครับ มันชอบฟู ปลาขึ้น มาดูปลาอะไร ช่อนหรือเปล่า เอาละเว้ย ปลาหยัง ปลาหยัง เฮ้ย เอาละเว้ย เอาละเว้ย เฮ้ย โอ้ย กะพง โอ้ กะพง กะพง นึกว่าหมดแล้ว ยังอยู่อีก กะพงเนาะ กะพง เฮ้ย โอ้ย รอกฝืดมากเลย โอ้โหย เฮ้ย โอ้ย รอกฝืด โอ้ อึ๊บ อ้าว เรียบร้อย ฮึบ นี่ แต้มแรก แต้มแรก เก็บขึ้นให้หมดเลยครับ เพราะว่ามันไม่โตครับ เอาไว้มันก็ไม่โตแล้ว เพราะว่าปลาจะ 2 ปีแล้ว เข้าปีที่ 2 แล้ว โอ้โห ลืมคีมมา ลืมคีมมาพี่น้องเอ้ย ปลดยากเด้อบาดเนี่ย อื้อหือ เข่าขางแก้มนี่หลุดยากครับ นะ แต้มแรก แต้มแรก ผอมมากเลยครับ ปลาจะ 2 ปีละ ผอมมากเลย ดูท้องกิ่วมากเลย เออ เอา เก็บก่อน ต่อครับต่อ เหยื่อมั่งครับ เหยื่อปลาช่อน ปลากะพงก็กินเหมือนกัน มันไม่ยอมโตเลย มันเป็นยังไงของมัน ทำไมมันไม่ยอมโต รอกมีปัญหาแล้ว มันฝืด ไม่ลื่นปื๊ดเลย เหยื่อตกน้ำผมหมุนเลยครับ เพราะว่าน้ำมันตื้น ไม่ค่อยลึก ถ้าลงถึงพื้นมันติดแต่หญ้า ติดใบไม้ ใบไม้มันหลายครับ ใบไผ่ร่วงลงเต็มเลย เฮ้ย อีกแล้ว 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 กะพงอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อีกแล้ว โอ้โหย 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 โอ้โห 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 แรงมาก โอ้โห เฮ้ย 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 มาอีกแล้วครับ แต้มที่สองครับ เออ เรียบร้อย เรียบร้อย แต้มที่สอง ปัญหาคือไม่มีคีม ลืมเอาคีมมา พอเราปลดอย่างเงี้ยอันตรายเด้อพี่น้องเด้อ มันต้องมีคีมครับ จริงๆก็ต้องมีคีมช่วย อย่างนี้อันตรายครับ มันสามารถดิ้นแล้วก็ปักเราได้เลยนะ เบ็ด เบ็ดก็ขึ้นสนิมด้วย โอ้ย ตายห่าเลย เดี๋ยวครีมก็ไกลเถอะเนาะ เสียวมืออะ เสียวมือมากเลย ได้ละ แต้มที่สองครับ ท้องแวบทุกตัวเลย นี่ตัวหนึ่ง ขึ้นอยู่นี่ ไม่น่าเชื่อ มันยังมีอยู่ นึกว่าหมดไปแล้ว โอ้ มันอยู่ยังไงของมัน มันมีคอกปลาช่อนครับ แต่ว่าผมไม่ตีเด้อ ผมไม่ทำ ผมไม่ทำครับ เกี่ยวกับคอกปลาช่อน ผมไม่ทำเลย ปลาช่อนปลาอะไรก็ช่าง ชะโดก็ช่าง ผมไม่ทำเขาครับ เพราะว่าให้เขาเลี้ยงลูกให้เขาโตก่อน ถ้าเอาแม่มันขึ้นมา พ่อมันขึ้นมา แล้วมันจะอยู่ยังไงครับ อันนี้ความคิดผมเด้อ มีตึก มีตึก ปลาอะไร ตีที่เดิม โอ้ หนักมือมากเลย ทั้งคันทั้งรอก คันมันหนักแล้วก็รอกมันก็ฝืด คันนี้ผมซื้อมือสองมาครับ เห็นเขาขายข้างทาง ผมซื้อมา 150 บาท <laughs> ใช้ได้หมดทุกอย่าง เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย เอามาเลย เอาเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาอีก เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห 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 แข็งแรงมาก โอ้ย ลอกก็ได้ โอ้ย อึ๊ด มา ขึ้นมา โอ้โห ตัวนี้ ตัวนี้พิเศษหน่อยครับ อ้วนตับ โลกว่าครับตัวนี้ โลกว่า โลกว่า อ้วนตับเลย เดี๋ยวปลดเบ็ด โอ้ นั่นน่ะ นี่ไง นี่ไงปัญหา ถ้าเราต้องมีครีมมันจะดีไง นี่ต้องระวังมากเลย ทำไงดีฮะ ปลดง่ายเลย อ่ะ นี่ครับ เรียบร้อย แต้มที่ 3 ครับ เอา เรียบร้อย อีกแล้ว โอ้โห สวย โอ้ย ลอกก็ได้เนาะ พอโดนปลาน่ะหมุนยากคัก จะไปเจอตัว 10 โลนี่เอาบ่ได้เด้อนี่ ลอกแบบนี้เนาะ เฮ้ย ชึบ อึ๊บ นะ เรียบร้อย แต้มที่ 4 ครับ นี่ แต้มที่ 4 ครับผม แต่ละตัวในท้องกิ่วมาก ต้องงอๆ ไว้อย่างนี้ครับ ทำงอๆ ไว้อย่างนี้แล้วก็ปลดเบ็ด อาจจะช่วยได้ นี่ ขยุนปลดง่าย เออ มา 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 แต้มที่ 4 ชึบ ฮึ เอาอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย กินใกล้ๆ เลย ฮึด ชุบ โอ้โห ตัวนี้ก็สุดจัดเหมือนกันนะครับ สุดจัดเลยตัวนี้ ถือว่าอ้วนมาก โอ้โห ตัวนี้อ้วนมากเลย โอ้ ตัวนี้มีเลือด <laughs> ไม่ว่ากันนะครับ ธรรมดา อ้วนอยู่ ทุกตัวโลกว่าหมดเลยครับ ปลา มีแต่ตัวละโลกว่า โลกว่าหมดเลย โอ้โห ตัวนี้กินลึกมาก เอ้ย เอา นี่เลยครับ โลกว่าครับ โลกว่า โลกว่าทุกตัว โอเคครับ แต้มที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ลืมแล้ว แต้มที่ 5 ยังไง แต้มที่ 5 ครับ อ่ะ พอแล้วพี่น้องเอ้ย ผมพอก่อนนะ โอ้ย ไม่น่าเชื่อเลยมันเหลือเยอะขนาดเนี้ย <coughs> ไปแล้วที่ผมปล่อยไปใหม่ 100 ตัวเนี่ย คิดว่ามันจะเหลือไหมพี่น้อง ปล่อยปลาน้อยไป 100 ตัวนะ ปลาใหม่นะ ปลาตัวละ 7 บาทครับ ยาว 4 นิ้วครึ่ง ผมคิดว่าอาจจะไม่เหลือเลยครับ ปลาใหม่ เดี๋ยวขอร่มก่อน โอ้ นี่นะครับผลงานพี่น้อง 5 แต้มครับ 5 แต้ม 5 แต้ม พอดีผมจะกลับโคราชครับ เอาไปให้ญาติพี่น้องกิน ผมนึกว่ามันจะมีเหลือเยอะขนาดนี้ อ่ะ นี่ 5 แต้ม ถ่ายรูปหน่อยนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอดีผมพักเที่ยง ผมจะกลับบ้านด้วย แล้วเย็นจะกลับบ้าน ก็เลยมาลองดูครับ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเหลือเยอะขนาดนี้ครับ เมื่อช่วงแล้งๆ เมื่อปี 67 มันแห้งครับ เหลือน้ำประมาณหัวเข่าไม่ถึงครับ ครึ่งแข้ง ลึกสุดก็หัวเข่า หัวเข่าคือว่ามีขี้โคลนด้วย ขี้เลนด้วย ไม่น่าเชื่อมันจะทนแล้งมาได้ครับ น้ำก็ออกเค็มๆ ร้อนมากครับพี่น้อง มันยังเหลือได้ เอา ผมเชื่อมันเลย อ่ะ ยังไงกับหมานนี่ดอกมันนี่ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม มากดไลค์ กดแชร์ให้ผมครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ